ช้าหน่อยอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนซะก่อนนะคะ หลังจากนี้เตรียมชมอัปเดตกันแบบยาวๆไปเลยจ้า วันนี้ nanny ขอพาทุกคนมาชมอีกจุดสำคัญของโครงการรถไฟความเร็วสูงสายนี้กัน เรามาอยู่กันที่จุดก่อสร้างทางวิ่งเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยค่ะ จริงๆแล้ว nanny เคยพามาอัปเดตไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ปีที่แล้วเพิ่งจะเริ่มงานเสาตอม่ออยู่เลยค่ะ และรอบก่อน nanny บอกข้อมูลผิดในคลิปด้วย <laughs> ในคลิปบอกไปว่าจุดก่อสร้างทางวิ่งเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงอยู่ในสัญญาที่ สี่ขีดสี่ หลังจากนั้นก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องจากพี่เจ้าหน้าที่โครงการว่าจุดนี้อยู่ในสัญญาที่ สี่ขีดสาม nanny ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะ และขอโทษในข้อผิดพลาดด้วยค่ะ จุดไหนที่ข้อมูลผิดไปพี่ๆสามารถแจ้งน้องได้นะคะ nanny พร้อมปรับปรุงแก้ไขให้ค่ะ มาเข้าเรื่องกันต่อจ้า หลังจากที่ได้พาอัปเดตงานต่อหม้อทางเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงที่เชียงรากน้อยครั้งก่อน ผ่านมาเกือบหนึ่งปีล่าสุดงานก่อสร้างคืบหน้าไปเยอะมากแล้วนะคะ โดยปัจจุบันได้มีการติดตั้งคานทางวิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โดยได้มีการก่อสร้างขนานไปกับแนวทางวิ่งรถไฟความเร็วสูงและแนวทางวิ่งรถไฟทางคู่เดิม ซึ่งจุดก่อสร้างทางวิ่งเข้าศูนย์ซ่อมบำรุง จะวิ่งแยกออกจากแนวรถไฟความเร็วสูงที่บริเวณสถานีรถไฟเชียงรากน้อย แล้วค่อยๆไต่ระดับลงสู่ระดับพื้นดินก่อนเข้าสู่ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยค่ะ โดยทางวิ่งเข้าสู่ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยจะมีระยะทางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร และน่าจะมีการก่อสร้างเชื่อมเข้ากับแนวทางวิ่งหลักที่บริเวณสถานีเชียงรากน้อยเร็วๆนี้ค่ะระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมาค่ะ สัญญาที่ สี่ขีดสาม เป็นงานก่อสร้างโครงสร้างแบบยกระดับตลอดแนว ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร หรือประมาณ สิบสี่ ไมล์ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ดำเนินการก่อสร้างโดยกิจการร่วมค้าซีเจ้าของสถานที่เพื่อเข้ามาถ่ายทำด้วยค่ะ ขออนุญาตเผยแพร่เพื่อให้เห็นถึงความคืบหน้าของโครงการเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดจ้า เหมือนเดิม ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจก่อนได้นะ nanny สัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆมีประโยชน์มาให้รับชมแบบนี้อีกเช่นเคยค่ะ ส่วน อี พี หน้าจะพาไปอัปเดตที่ไหนอีกอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่